สมภารวัดป่ามะม่วงรู้สึกสงสัย ท่านคิดว่าสหายของพระเถระเจ้าก็คือพระยามหากษัตริย์ศึก ผู้มีนามเดิมว่าด้วง ซึ่งต่อมาได้กระทำพิธีปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และเป็นปฐมบรมกษัตริย์แห่งบรมราชจักรีวงศ์ ในเมื่อพระเถระเจ้าบอกว่าไม่ใช่ แล้วจะเป็นผู้ใดเล่าหนอ กระผมสงสัยขอรับ แสดงว่าสิ่งที่กระผมทราบมาไม่ตรงกับความเป็นจริง แล้วความจริงเป็นอย่างไรขอรับ สมภารวัดป่ามะม่วงเรียนถาม ความจริงก็คือสหายของเราไม่ใช่เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก แต่เป็นสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึก เมื่อเราขึ้นครองราชย์ ได้เลื่อนตำแหน่งให้เขาเป็นสมเด็จเจ้าพระยา พระเถระเจ้าอธิบายยังความสงสัยของท่านพระครูให้ปราศนาการไปสิ้น สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ผู้มีนามเดิมว่าด้วง สมภารวัดป่ามะม่วงพูดคล้ายรำพึง พระเถระเจ้าช่วยเสริมว่า ต่อมาได้กระทำพิธีปราบดาภิเษก เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งราชวงศ์จักรี ในตอนแรกสหายของเราไม่ยอมทำเช่นนั้น เพราะความจงรักภักดีต่อเราประการหนึ่ง อีกประการหนึ่ง เขาเกรงว่าประชาชนจะไม่ยอมรับ และคิดว่าเขาเป็นกบฏ เราต้องชี้แจงให้ฟังถึงเจตนาอันบริสุทธิ์ของเรา เกลี้ยกล่อมกันอยู่นานกว่าเขาจะยอมรับ แล้วพูดกับท่านพระครูว่า ท่านเองเมื่อครั้งเป็นแม่ทัพสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ก็มีตำแหน่งเป็นพญามหากษัตริย์ศึก ท่านมีลูกชายอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเกิดจากภรรยา ชาตินี้ภรรยาของท่านมาเกิดเป็นผู้หญิงอีก แล้วก็ไม่แต่งงาน เพราะต้องการบรรลุธรรมจนถึงขั้นตัดความหลงในสงสารได้ ส่วนลูกชายของท่านเกิดเป็นผู้หญิง ขณะนี้กำลังเรียนปริญญาโทอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เขาเรียนเก่ง แล้วก็จะจบปริญญาเอกในอีก5 ปีข้างหน้า จากนั้นจะมาเป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยเก่าแก่ที่สุดของประเทศสยาม เขามีศรัทธาในพระศาสนา จะได้ปฏิบัติธรรมและตั้งสำนักวิปัสสนาขึ้น สามีและลูกสาวของเขาจะช่วยด้วยความศรัทธา วันหนึ่งเมื่อเขาปฏิบัติจนระลึกชาติได้ เขาจะพาสามีและลูกสาวมากราบท่าน ชีวิตช่างเหมือนลิเกโรงใหญ่นะขอรับ กระผมเมื่อสมัยอยู่ที่วัดพรหมบุรี สมภารให้ไปหาเช่าเมน ก็บังเอิญไปพบแม่ในชาติที่แล้ว ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ท่านหมายถึง แม่เชิญศรี พระบัวเหียวอยากฟังเรื่องการกู้ชาติมากกว่า จึงพูดขึ้นอย่างแสนจะเกรงใจว่า กระผมอยากฟังเรื่องพระเถระเจ้ากู้ชาติขอรับ เมื่อกี้ท่านเล่าว่าวันหนึ่งท่านอยู่ในห้องพระแต่ผู้เดียว จากนั้นเกิดอะไรขึ้นเหรอขอรับ พระเถระเจ้าจึงกลับมาเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นต่อ เราได้สั่งให้ข้าหลวงไปตามสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกมาพบ เมื่อสหายของเราได้รับการบอกกล่าวว่า พระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสตรัสสั่งให้เข้าไปเฝ้า และให้มาในเครื่องแบบนักรบ มีดาบมาด้วย เขาก็คิดว่าคงจะส่งใช้ให้ไปทำสงครามกับผู้หนึ่งผู้ใดเป็นแน่ ครั้นมาเห็นเรานั่งอยู่ในห้องพระแต่ผู้เดียว ในชุดนุ่งขาวห่มขาว สหายของเราก็รีรออยู่ไม่กล้าเข้ามา เพราะเห็นเราอยู่คนเดียว และไม่มีอาวุธอยู่ข้างกายเลย เราจึงบอกว่า ด้วง เข้ามาสิ เข้ามาหาข้า เอาดาบมาด้วย ถ้าลองคิดดู ถ้าสหายของเราคิดก่อกบฏจริง ก็คงถือโอกาสตอนนี้ แต่เพราะเขาไม่เคยมีความคิดอย่างนี้อยู่ในใจ จึงวางดาบไว้ข้างนอก แล้วค่อยๆคลานเข้ามาใกล้ หมอบอยู่ห่างประมาณวาหนึ่ง เราก็บอกอีกว่า ด้วง เข้ามาใกล้ๆ เอาดาบของเจ้า มาวางไว้ข้างหน้า สหายของเราคลานไปหาดาบ แต่แทนที่จะเอามาไว้ใกล้ๆอย่างที่เราสั่ง กลับกระทุ้งให้ไกลออกไปอีก แล้วจึงคลานเข้ามาใกล้ ประมาณ2 ศอก หมอบกราบถวายความเคารพอย่างดี เราจึงถามเขาว่า ด้วง อยากเป็นพระเจ้าแผ่นดินไหม เราพูดเท่านี้ แต่สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกมีอาการตกใจนัก ถึงกับมีเม็ดเหงื่อผุดขึ้นบนใบหน้า ก้มลงกราบ แล้วก็ไม่ตอบว่ากระไร เราก็ถามใหม่อีกว่า ด้วงได้ยินหรือเปล่า ข้าถามว่าอยากเป็นพระเจ้าแผ่นดินไหม สหายของเราตอบว่า ข้าพระพุทธเจ้าไม่เคยคิดเลยพระเจ้าค่ะ อยู่อย่างนี้ก็สบายดีแล้ว เราจึงถามเพื่อทดสอบว่าสิ่งที่สหายของเราตอบนั้น มาจากใจจริง หรือว่าต้องการพูดเอาใจเรา ต่อไปนี้เป็นการสนทนาระหว่างเรากับสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ซึ่งเราก็จะยกมาตามที่พูดกันจริงๆภาษาที่ใช้ อาจจะฟังไม่คุ้นหูสักเท่าไหร่ เพราะเวลาล่วงเลยมากว่า200 ปีแล้ว ประโยคสุดท้าย พระเถระเจ้าพูดกับพระบัวเหียว ภิกษุอายุน้อยกว่าองค์อื่นๆรีบตอบสนองว่า มิเป็นไรขอรับ หากกระผมไม่เข้าใจก็จะเรียนถามอาจารย์ ของกระผม เพราะท่านเกิดร่วมสมัยกับพระเถระเจ้า ท่านพระครูนึกชมพระลูกศิษย์ ตั้งแต่ตัดความหลงในสงสารได้ ศิษย์ของท่านพูดจาฉะฉานเฉลียวฉลาดกว่าเดิมถึง2 เท่า ตกลงกันดังนี้แล้วพระเถระเจ้าจึงตั้งต้นเล่าเรื่องราวแต่หนหลังครั้งยังเป็นราชามหากษัตริย์ โดยยกคำสนทนาระหว่างสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กับสมเด็จพระเจ้าพญามหากษัตริย์ศึก ที่สนทนากันในห้องพระเมื่อกว่า200 ปีล่วงแล้วมาเล่า ด้วง ข่าวว่าทหารพม่า มาหาเจ้าบ่อยๆหรือ มาครั้งเดียวพระเจ้าค่ะ เขามาเรื่องอะไร เขามาถามว่ามีความสุขสบายดีหรือ ข้าพระพุทธเจ้าก็ตอบว่าสบายดี เพราะในหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้เป็นสมเด็จเจ้าพระยา เวลานี้จึงมีความสุขมาก เมื่อสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกตอบเช่นนี้ เราก็มั่นใจว่าสหายของเราไม่ได้คิดกบฏ ไม่คิดมักใหญ่ไฟสูงดังที่คนพากันเข้าใจผิด มาจนทุกวันนี้ และเพราะเหตุนี้ ที่เรามาพบท่าน และมากับอาจารย์ของพวกเรา เพื่อท่านจะได้เป็นพยานว่าสิ่งที่เราพูด แม้จะไม่ตรงกับประวัติศาสตร์บันทึกไว้ หากก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ พระเถระเจ้ากล่าวรับรองความถูกต้องในสิ่งที่ท่านเล่า ท่านพระครูจึงพูดเสริมว่า ขอรับ กระผมจะนำไปเล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟัง แต่คงจะต้องเลือกเล่า เพราะคนที่สติปัญญายังไม่ได้รับการพัฒนา อาจจะคิดอกุศล ทำให้เขาบาปเปล่าๆ กระผมทราบว่ายังมีคนไทยอีกเป็นจำนวนมาก ที่ไม่เข้าใจในเรื่องนี้ พวกเขาไม่จงรักภักดีต่อราชวงศ์จักรี และคิดเป็นโกรธเป็นแค้นว่า สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกสำเร็จโทษสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยท่อนจันทร์ ถ้าพวกเขารู้ความจริงเรื่องนี้ก็จะได้หายโกรธแค้น และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น คือบาปกรรมจะได้ไม่ติดตามเข้าไปในภพหน้า ถ้าเขายังโกรธแค้นอยู่ก็จะมีเวรมีกรรมติดตัวไป ไม่สามารถตัดความหลงในสงสารได้ พระเถระเจ้าเสริมว่า เพราะเหตุนี้ ที่เราต้องมาพบท่าน ท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย แล้วก็จะได้ช่วยทำให้คนมิจฉาทิฏฐิกลายเป็นสัมมาทิฏฐิได้ หากเขาได้รู้ความจริงในเรื่องนี้ โดยเฉพาะคนจีนซึ่งเรารู้ว่าพวกเขารักเรามาก ถึงบิดาเราไม่ได้เป็นคนจีนอย่างที่ประวัติศาสตร์บันทึกไว้ แต่มารดาของเราก็เป็นคนจีน เราจึงไม่อยากให้คนที่รักเรา ต้องมาเป็นเวรเป็นกรรมเพราะความเข้าใจผิด ท่านจะช่วยให้คนเหล่านี้ได้ เพราะพวกเขานับถือท่าน พระเถระเจ้ามอบหมายหน้าที่ให้ท่านพระครูโดยปริยาย กระผมอยากฟังพระเถระเจ้าเล่าต่อขอรับ พระบัวเหียวพูดขึ้นด้วยความเกรงใจเป็นที่สุด ส่วนหลวงพ่อในป่านั่งสมาธิหลับตา แต่ศิษย์ทั้งสามก็รู้ว่า ท่านกำลังฟังอยู่ เมื่อพระบัวเหียวอยากฟัง พระเถระเจ้าจึงเล่าต่อ เมื่อ เราเชื่อในความบริสุทธิ์ใจของสมเด็จพระเจ้าพญามหากษัตริย์ศึก เราจึงบอกเขาว่า ด้วง ข้าจะให้เจ้าเป็นพระเจ้าแผ่นดิน จะเอาไหม สหายของเรากราบถวายบังคมอีกว่า พร้อมกับยกผ้าเช็ดหน้าขึ้นซับเหงื่อ คงจะคาดไม่ถึงว่า เราจะพูดแบบนี้กับเขา เหตุที่เรา ถามอย่างนี้ก็เพราะสมัยที่อาแชวุนกี้ แม่ทัพพม่ายกทัพมาตีพิษณุโลก เราได้ให้สหายของเราซึ่งขณะนั้นเป็นเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ยกทัพ ไปรบกับอาแชวุนกี้ ผู้มีสมญานามว่าขุนพลเท่า และเป็นแม่ทัพที่มีความชำนาญในการรบมาก แต่เพราะสหายของเราฝีมือทัดเทียมกับขุนพลเท่า การรบจึงไม่มีใครแพ้ใครชนะ สงครามติดพันกันอยู่นาน อาแชวุนกี้จึงใช้อุบายขอพักรบวันหนึ่ง และขอดูตัวแม่ทัพ ครั้นเห็นสหายเราก็พยากรณ์ว่า ต่อไปท่านจะได้เป็นกษัตริย์ ขอจงรักษาตัวไว้ให้ดี ความจริงอาแชวุนกี้ไม่ได้เป็นโหร หรือมีความรู้ทางโหราศาสตร์แต่ประการใด หากเป็นลีลาของข้าศึกที่จะยุแย่ ให้ไทยฆ่ากันเอง บังเอิญคำพยากรณ์มาตรงกับความจริง โดยที่อาแชวุนกี้เองก็คาดไม่ถึง เรื่องอย่างนี้เคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งในสมัยที่เรากับสหายของเราบวชเป็นพระภิกษุ วันหนึ่งเรากับสหายไปบิณฑบาตด้วยกัน สินแสผู้หนึ่งเดินสวนทางมา เขาก็หยุดมองหน้าเรา เสร็จแล้วก็มองหน้าสหายของเรา แล้วก็กลับมาบอกเราอีก เราจึงถามว่า โยมมองอะไรหรือ หรือว่าอาตมานุ่งห่มไม่เรียบร้อย แกก็ยิ้ม แล้วส่ายหน้าไปมา เดินเลยไปสักประเดี๋ยวก็เดินกลับมาอีก มิหนำซ้ำมายืนขวางทางหน้าเรากับสหาย แล้วพูดด้วยเสียงดังลั่น จนคนทั้งหลายหันมามองเรากับสหายเป็นตาเดียวกัน เขาพูดว่า อักษจังอักษจังจริงๆนายหลวงสององค์มาบิงทบักลุ่ยกัง ท่านพูดสำเนียงเหมือนคนจีนเลยขอรับ ท่านพระครูพูดยิ้มยิ้ม ก็เราเป็นลูกคนจีนโยมแม่เป็นคนจีนพระเถระเจ้าตอบ โยมตาของกระผมก็เป็นคนจีนขอรับ กระผมต้องเรียกท่านว่ากง กงของกระผมใจดีมาก แต่โยมยายดุชะมัด พูดเหมือนบ่น พระเถระเจ้าพูดขัดขึ้นว่า ถ้าไม่ดุ ท่านก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ จริงขอรับ เพราะหลวงพ่อซนแล้วก็เกเรมาก วันไหนไม่ถูกโยมยายตี วันนั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับ พระบัวเหียวรีบเป็นกองหนุน เลยถูกพระเถระเจ้าปรามว่า ไม่เป็นการสมควรที่ศิษย์จะพูดถึงครูบาอาจารย์ในทางลบ ขอประทานโทษขอรับ กระผมเพลินไปหน่อย นิมนต์พระเถระเจ้าเล่าต่อเถอะขอรับ พระบัวเหียวพูดพร้อมกับประนมมือ นิมนต์ พระเถระเจ้าจึงเล่าต่ออีกว่า พอสินแสพูดเช่นนั้น ผู้คนก็พากันสาธุ แต่บางคนก็พูดขึ้นว่า สงสัยตาแปะนี่ แกจะแก่จนหลง ถึงได้พูดอะไรเลอะเทอะเปลอะเปื้อน ถ้าในหลวงมาได้ยิน รับรองหัวขาดแน่ เขาหมายถึงสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ในที่สุดคำทำนายทายทักของสินแสก็กลายเป็นความจริง กระผมคิดว่าสินแสคนนั้น น่าจะมีความรู้ทางโหราศาสตร์นะขอรับ ท่านพระครูออกความเห็น เราก็คิดอย่างท่าน แต่สำหรับอาแชวุนกิน เขามีความประสงค์จะให้เรากับสหายเป็นศัตรูกัน เพราะถ้าคนไทยรบกันเองแล้ว พม่าก็จะกลืนชาติได้ง่าย เพราะฉะนั้น การที่เราสั่งให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเข้าเฝ้า ให้แต่งชุดนักรบถือดาบเข้ามาด้วย ก็เพื่อทดสอบใจสหายของเรา ว่าอยากจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินตามพยากรณ์ของอาแชวุนกินหรือไม่ แต่ไม่ว่าเราจะพูดอย่างไร สหายผู้ซื่อสัตย์ของเราก็ไม่ยอมตกปากรับคำที่จะเป็นพระเจ้าแผ่นดิน บอกแต่ว่ามีความสุขแล้ว มีความชื่นใจในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นยังประกาศว่า ข้าพระพุทธเจ้าจะขอรักษาราชบัลลังก์ด้วยชีวิต หากมีผู้คิดทรยศต่อพระองค์ เมื่อเราได้ทดลองน้ำใจของสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึก จนเป็นที่แน่ใจแล้ว จึงพูดแบบเพื่อนคุยกับเพื่อนว่า ด้วง ต่อไปเจ้าจงเป็นพระเจ้าแผ่นดินแทนข้านะ เจ้าเป็นเพื่อนข้า แล้วก็เป็นคนซื่อสัตย์สุจริตมาก ข้าไว้วางใจเจ้า เมื่อเราพูดอย่างนี้ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกก็ยังนิ่งอยู่ในท่าหมอบกราบ เราจึงบอกอีกว่า ด้วง ลุกขึ้นนั่งให้สบาย เงยหน้าขึ้น เวลานี้ไม่มีใครอยู่กับเรา เราอยู่กันสองคน ไม่ต้องเคร่งเรื่องระเบียบประเพณีนักหรอก ข้าก็ถือว่าด้วงเป็นเพื่อนของข้า เราเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน แต่ต่อไปนี้เจ้าจะต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะ ข้าจะสละราชสมบัติ แต่การที่จะสละราชสมบัติเฉยๆย่อมเป็นไปไม่ได้ ต้องมีกุศโลบาย เพราะมีเงื่อนไขต่างๆมากมายที่จะต้องทำตาม สหายของเราพูดขึ้นว่า ข้าพระพุทธเจ้ารับไม่ได้พระพุทธเจ้าข้า เพราะพระองค์ก็มีพระราชโอรส ในเมื่อพระองค์จะทรงสละราชสมบัติ ก็ควรจะให้แก่พระราชโอรส เราจึงบอกเขาว่า ด้วง ความจริงลูกชายข้า เขาเป็นคนดีนะ มีคนรักเขามาก ทหารข้าราชการทั้งหมดก็รักเขา แต่ข้าจะให้เขาเป็นพระเจ้าแผ่นดินไม่ได้หรอก เพราะว่าบ้านเมืองของเรายังไม่มั่นคงนัก เพิ่งกู้ชาติได้ใหม่ๆ ถ้าลูกข้าเป็นพระเจ้าแผ่นดินก็จะกลายเป็นหุ่นให้เขาเชิดไป เขาครองเมืองไม่ได้ ด้วงจะต้องครองเมือง เพราะข้าไม่เห็นใครที่จะมีความเข้มแข็ง แล้วก็สามารถรักษาเมืองต่อไปได้ นอกจากเจ้า สหายเราก็แย้งว่า เวลานี้พระองค์ก็ยังไม่ทรงชราภาพ จึงยังไม่ควรที่จะสละราชสมบัติ พระองค์ทรงเป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทยทั้งชาติ แล้วก็ชาวจีนด้วย ถ้าขาดพระองค์เสียแล้ว ข้าพระพุทธเจ้าเถลิงราช เป็นพระเจ้าแผ่นดิน ความดีก็คงไม่มี ไม่ถึงพระองค์ ความเชื่อถือของบุคคลทั่วไป ก็จะไม่มีเท่าที่มีในพระองค์ ข้าพระพุทธเจ้าเกรงว่า ประเทศไทยอาจจะต้องสลายไปก็ได้ เมื่อสหายของเราพูดมาอย่างนี้ เราก็ต้องเล่าความจริงให้ฟังว่า ด้วง เวลานี้ข้าเป็นหนี้ชาวจีนเขาอยู่ 60,000 ตำลึง ความจริงเงินจำนวนเนี้ย ถ้าหากเขาจะให้เราผ่อนใช้ เราก็พอจะหาได้ แต่ทางจีนเขาต้องการจะยึดประเทศไทยไปเป็นประเทศของเขา เขาต้องการจะกลืนเรา เขาจึงเร่งรัดจะเอาเงินจำนวนนี้ให้ได้ แล้วเจ้าก็รู้นี่ว่าข้าเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ยากจนเข็ญใจมาก เพราะไม่มีทรัพย์สินอะไรเลย เงินในท้องพระคลังก็ไม่มีสักแดงเดียว เวลานี้เบี้ยหวัด เงินปีของข้าราชการทหาร พลเรือนก็ยังติดค้างเขาอยู่มาก ข้าได้กู้เงินจากประเทศจีนมาใช้จ่าย เวลานี้ข้ากันเงินไว้สองส่วน ส่วนหนึ่งเป็นเงินสำหรับให้แก่ข้าราชการ เป็นเบี้ยหวัดเงินปีที่ค้างอยู่ อีกส่วนหนึ่งเป็นเงินที่ข้าเก็บรักษาไว้ เพื่อเจ้าจะได้มีใช้จ่ายเมื่อเจ้าเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เพราะข้าเป็นพระเจ้าแผ่นดินมาก่อน ไม่มีเงินทอง มีความลำบากมาก ข้าเห็นใจจึงไม่อยากให้เจ้าเป็นอย่างข้า แต่เรื่องที่ต้องให้เจ้ามาเป็นพระเจ้าแผ่นดินก็มีอยู่ว่า เมื่อเจ้าหนี้เข้ามาทวงข้า เมื่อข้าพ้นจากความเป็นพระเจ้าแผ่นดินไปแล้ว เจ้าก็ไม่มีความจำเป็นต้องรับผิดชอบหนี้สินแทนข้า เพราะเป็นคนละคนกัน ที่ทำอย่างนี้ไม่ใช่เพราะว่าข้าคิดจะโกงเขา แต่เขาจะเอาเราไปเป็นประเทศของเขา เขาคิดไม่ดีกับเราก่อน เราก็ต้องหาทางป้องกันรักษาประเทศของเราไว้ แต่การที่จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินนั้น จู่ๆจะยกให้เจ้าเป็น แล้วข้าสละราชสมบัติอย่างนั้นทำไม่ได้ เพราะเขาจะรู้เท่าทันแผนการของเรา เราจึงต้องใช้กุศโลบายที่แยบยล เวลานี้เมืองเขมรเกิดจลาจล ข้าจะให้เจ้ากับพระยาสุรสีน้องชายของเจ้ายกกองทัพไปปราบเมืองเขมร แล้วเวลาที่เจ้าไป ก็ให้เอาลูกชายของข้าไปด้วย ถ้าตีเมืองเขมรได้เมื่อไร ก็ให้ลูกชายของข้าครองเมืองที่นั่น แล้วข้าอยู่ทางนี้ก็จะทำเป็นวิกลจริต แล้วก็จะแนะให้ข้าราชการบางคนที่นี่ จับข้าบวชเสีย ข้าก็จะทำเป็นบ้า ไม่สามารถจะปกครองประเทศต่อไปได้ เมื่อเจ้ามา ก็ให้ทำพิธีปราบดาภิเษกเถลิงราชสมบัติเป็นพระเจ้าแผ่นดิน แล้วก็เนรเทศข้าไปอยู่ที่หัวเมืองเสีย เรื่องมันก็หมดเท่านี้ เรื่องหนี้สินต่างๆก็เป็นอันว่าหมดกันไป พระเถระเจ้าเล่าเรื่องของธนบุรีที่ไม่มีในประวัติศาสตร์ แต่กระผมรู้สึกว่าเรื่องไม่ได้หมดแค่นี้นะขอรับ เพราะต่อมาหลังจากที่สมเด็จพระเจ้าพญามหากษัตริย์ศึกกระทำพิธีปราบดาภิเษกเป็นสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกแล้ว มีเหตุการณ์ที่ทำให้คนจีนเขาสะเทือนใจ และขุ่นข้องแค้นเคืองมาจนทุกวันนี้ กระผมไม่เข้าใจว่าเหตุการณ์ร้ายแรงเหล่านั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ท่านจะกรุณาอธิบายให้กระผมหายข้องใจได้ไหมขอรับ ท่านพระครูกราบเรียน ท่านคงหมายถึงเหตุการณ์ที่ลูกหลานเราถูกจับลงเรือลอยไปในปากอ่าวท่านคงหมายถึงเหตุการณ์ที่ลูกหลานเราถูกจับลงเรือลอยไปในปากอ่าว แล้วเรือล่มทำให้ตายกันทั้งลำเรือ คนก็พากันเข้าใจว่า เป็นการกระทำของสหายเรา และน้องชายของเขา ซึ่งความจริงแล้ว สหายของเราไม่ได้มีเจตนาเช่นนั้น แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันเป็นเรื่องของความหลงในสงสาร คนที่มักใหญ่ไฟสูงต้องการเป็นใหญ่ ซึ่งมีอยู่หลายคนหลายกลุ่ม เลยทำให้เกิดกบฏซ้อนกบฏ วุ่นวายกันไปหมด อย่าให้เราเอ่ยชื่อเลยว่ามีใครบ้าง เพราะจะเป็นที่อัปยศของบรรดาลูกหลานเหลนของเขา ซึ่งสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันเอาเป็นว่า เราจะเล่าความจริงให้ท่านฟังอย่างย่อๆ คือเมื่อเกิดกบฏซ้อนกบฏ หมายความว่ามีพวกที่คิดกบฏต่อสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ได้อ้างคำสอนของพระองค์ให้นำลูกหลานเราไปลอยเรือ แล้วก็ฆ่าเสีย ทั้งที่ในหลวงรัชกาลที่หนึ่งท่านทรงตั้งพระทัยที่จะให้ลูกหลานเราอพยพไปอยู่ที่นครศรีธรรมราช ซึ่งเราไปบวชอยู่ที่นั่น แต่พวกกบฏถือโอกาสฆ่าเสียเพื่อต้องการขจัดเสี้ยนหนามประการหนึ่ง แล้วก็อีกประการหนึ่งก็หวังที่จะได้รับความดีความชอบจากในหลวง คนพวกนี้ในที่สุดก็จะได้รับกรรมทันตาเห็น เราคิดไม่ผิดที่เลือกสหายของเราให้ขึ้นครองราชย์แทนที่จะเป็นลูกชายของเรา เพราะราชวงศ์จักรีได้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน และคนที่ได้รับประโยชน์สูงสุดก็คือเรา เพราะถ้าเราไม่บวช ก็จะไม่สามารถตัดความหลงในสงสารลงได้เลยพระเถระเจ้ากล่าวด้วยความระลึกถึง บุญคุณของสหายสนิท